อ่าคาตาบาด้วยผมลืม หงาย เช็ค เฮ้ย สแตน คีคีแวน ออกคีได้ก็ชนะแล้วนั่นเนี่ย คีแวนพลังเกตไดยูชะ ตีเสร็จพลังมากกว่าแปดหมื่นลูกโอ้ย ชนแวนเลย แสนกว่าสองคี แล้วดูมือ เบฟ ปล่อยเลยครับ เช็คคิวรอด critical trigger พลัง van stand trigger เออออกช้าไปแล้วล่ะ ห้าหก dam แล้ว เฮ้ย เมื่อกี้ผมโทษทีผมตั้งกล้องแล้วผมลืมลืมดู dam นี่ dam เนาะ ห้า dam เอ้ยหก dam หก dam แม่ ชนะไปเนาะไดเมน trigger ไม่ออกรอยัล